ข้อความจากชาวอาร์คทูเรียน ชาวอาร์คทูเรียนนั้นเป็นเผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ใหญ่ ที่อุทิศตนเพื่อรับใช้ผู้อื่น เนื่องจากว่าพวกเขานั้นได้ทุ่มเทโดยพื้นฐาน เพื่อที่จะช่วยเหลือมนุษยชาติ ในการผ่านกระบวนการของการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์หรือการเอ็กเชนชัน ชาวอาร์คทูเรียนนั้นพวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ก้าวหน้าทางด้านจิตวิญญาณ ซึ่งมีการสั่นสะเทือนสูงกว่ามนุษย์ และพวกเขาสามารถโต้ตอบกับมนุษย์ได้ง่ายขึ้น ชาวอาร์คทูเรียนนั้นตระหนักดีถึงความจริงที่ว่ามนุษยชาตินั้นกำลังเลื่อนมิติขึ้นไป และพวกเขาก็กระตือรือร้นที่มนุษยชาตินั้นจะเข้าร่วมในการเข้าสู่มิติที่สูงขึ้นและก็ออกเทพที่สูงกว่า ชาวอาร์คทูเรียนนั้นมีนิสัยที่ร่าเริง อัธยาศัยดีและเปิดใจกว้าง พวกเขาอดทนต่อผู้อื่น มีความอบอุ่นและเป็นกันเองและมีเสน่ห์ มีคำอธิบายว่าชาวอาร์คทูเรียนนั้นตัวสูง มีใบหน้าและร่างกายที่มีลักษณะยาวมาก พวกเขามักจะสวมชุดอวกาศสีดำ และบางครั้งก็วาดภาพในงานศิลปะเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีเขียว ดวงตาของพวกเขานั้นมีขนาดใหญ่และก็มีสีส้มสดใส ระบบดาวของพวกเขานั้นอยู่ห่างจากโลกประมาณ สี่สิบ ปีแสง และมันก็เป็นระบบดาวคู่ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่จุดเก้า ปีแสง และ หนึ่งพันสี่ร้อย เท่าของโลก มีขนาดใหญ่มาก ชาวอาร์คทูเรียนนั้นมีธาตุอีเทอร์ และดวงดาวจำนวนหนึ่ง และแต่ละวัตถุเหล่านี้มีความถี่ในการสั่นสะเทือนของตัวมันเอง ซึ่งได้รับอิทธิพลจากการสั่นสะเทือนของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ ด้วยวิธีการนี้เองที่ชาวอาร์คทูเรียนนั้นสามารถจะส่งผลโดยตรงต่อความถี่การสั่นไหวของมนุษยชาติและ สามารถช่วยเหลือความถี่นั้นในการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์หรือการเอ็กเชนชันได้ เมื่อมีปฏิสัมพันธ์กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ ชาวอาร์คทูเรียนนั้นมักปรากฏตัวเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นมนุษย์ แต่บางชนิดก็ปรากฏร่างเป็นร่างที่เปลือยสีทอง ผสานเข้ากับเพดานหรือว่าพื้น ขณะที่บางตัวตนนั้นก็ปรากฏเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีแสงเจิดจ้า แม้ว่าชาวอาร์คทูเรียนนั้นจะมีปฏิสัมพันธ์โดยตรงกับมนุษย์ในระดับดวงดาวก็ตาม แต่ว่าพวกเขานั้นยังสามารถสื่อสารกับมนุษย์ทางด้านกระแสจิตและก็ในความฝันได้ด้วย และตามธรรมชาติแล้วพวกเขายังคงสื่อสารผ่านนิมิต หรือว่าในความฝัน เชื่อกันว่าชาวอาร์คทูเรียนนั้นเกิดมาบนโลก และพวกเขาเกิดบนโลกบรรพบุรุษของพวกเขานั้นมาจากระบบดาวสีน้ำเงินที่เรียกว่า อิซา ดาวเคราะห์บ้านเกิดของพวกเขาก็คือ ชื่อเมืองอาร์คทูรัส พวกเขาถูกล่าอาณานิคมโดยเผ่าพันธุ์ขั้นสูงที่รู้จักกันในชื่อของพวกเหล่าทอลไวท์ หรือว่าเหล่าทอวัน ซึ่งเป็นกลุ่มที่อพยพมาจากระบบดาวซิเรียสนั่นเอง ชาวอาร์คทูเรียนนั้นอพยพมายังโลกในมิติที่สี่ และพวกเขาก็เลยกลายเป็นผู้พิทักษ์โลก พวกเขาช่วยให้มนุษย์นั้นพัฒนาจิตสำนึก และพวกเขาช่วยแนะนำพวกเขาเกี่ยวกับวิธีการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับธรรมชาติ แต่อย่างไรก็ตามพวกเหล่าทอไว้ขั้นสูงนั้น พวกเขากลับกลายเป็นผู้ที่เย่อหยิ่ง และก็ก้าวร้าว เลยส่งผลให้ชาวอาร์คทูเรียนนั้นได้นำมนุษย์นั้นกลับไปสู่เมืองของอาร์คทูรัสในที่สุด และในที่สุดชาวอาร์คทูเรียนนั้นก็ได้พัฒนาซีตาเรติคูลี ซึ่งเป็นรูหนอนที่เชื่อมต่อ กับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกทั้งหมด รูหนอนหรือว่าประตูมิตินั้นถูกทำลายในเวลาต่อมา และปล่อยให้ชาวอาร์คทูเรียนนั้นติดอยู่บนโลก และตอนนี้ชาวอาร์คทูเรียนนั้นได้กลับมายังกาแล็กซี่ทางช้างเผือกอีกครั้ง และพวกเขาก็อยู่ในขั้นตอนของการยกระดับ จิตของมนุษยชาติ พวกเขานั้นได้มายังโลก ชาวอาร์คทูเรียนนั้น พวกเขามายังโลกในร่างของมนุษย์ เมื่อหลายร้อยล้านปี เมื่อหลายร้อย พันปีก่อน พวกเขามายังโลกในร่างมนุษย์เมื่อหลายร้อยหลายพันปีก่อน และพวกเขาก็เป็นหนึ่งในกลุ่มดาวดวงแรกที่มาถึง ยานอวกาศของพวกเขานั้นได้มายังโลกหลายครั้งก่อนหน้านี้ในร่างของมนุษย์ และพวกเขายังคงมาสู่โลกด้วยการมาเยือนบ่อยครั้งในร่างของมนุษย์ ยานอวกาศของเขานั้นชื่อว่ายานอวกาศอาทีนา ยานอวกาศของพวกเขาซึ่งเป็นยานอวกาศที่ล้ำหน้าที่สุดของยานของ Arcturian Enterprise และประกอบด้วย ห้องผลึก แปดสิบแปด ห้อง ซึ่งเป็น Starship Arcturian และในแต่ละห้องนั้นจะมีขนาดเท่าโรงเก็บเครื่องบินขนาดเล็ก และก็ได้รับคำสั่งหรือว่าบัญชาการได้รับการบัญชาการโดย ลอร์ดอาดามะ ผู้บัญชาการสูงสุดของอาร์คทูเรียน และมันก็ถูกส่งมาเพื่อที่จะปกป้องโลกจากภัยคุกคามจากต่างดาวในเชิงลบ หรือว่าพวกเหล่ามืด ยานอาทีนานี้ยังติดตั้งลำแสงอนุภาพที่ทรงพลัง และมีอาวุธ เตอร์ปิโดโฟตอน และมันถูกส่งไปประจำการในไอโอโนสเฟียร์ของโลก ยานอวกาศของพวกเขานั้นเป็นสัญญาณแห่งความรักและแสงสว่างของชาวอาร์คทูเรียน และเป็นเรือยานแม่ที่ดีที่สุดนะที่เคยสร้างโดยสภาอาร์คทูเรียน เพื่อที่จะช่วยให้มนุษยชาตินั้นมีความพยายามที่จะเพิ่มการสั่นสะเทือนของโลกไกอาให้สูงขึ้น พวกเขานั้นเชื่อในแนวคิดในเรื่องของการวิวัฒนาการของมนุษยชาติมาโดยตลอด และชาวอาร์คทูเรียนนั้นเชื่อว่าบุคคลที่มาจุติบนโลกหรือว่าบนดาวเคราะห์ดวงอื่น มีศักยภาพที่จะวิวัฒนาการแล้วก็กลายเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ และวิญญาณของบุคคลที่มีจิตสำนึกที่สูงขึ้น และวิญญาณของบุคคลหรือจิตสำนึกที่สูงขึ้นนั้นเป็นดาวฤกษ์หรือว่า ระดับของดวงดาวนั้นมันก็คือมนุษย์นั่นเอง และด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงต้องการที่จะแบ่งปันศักยภาพนั้นกับโลก ดังนั้นชาวอาร์คทูเรียนจึงได้ช่วยกันสร้างมนุษย์ขึ้นมา พวกเขาสร้างเพื่อรัก พวกเขาสร้างวิทยาศาสตร์ และถ้าคุณนั้นมีปัญญา มีความรัก และวิทยาศาสตร์ และเข้าใจสิ่งนี้ คุณสามารถสร้างมนุษย์ และมนุษย์นั้นก็จะกลายเป็นดารา หรือว่าดวงดาว ชาวอาร์คทูเรียนนั้นมีความคล้ายคลึงกันทางด้านของพันธุกรรมกับคุณ คุณอาจจะมองว่าพวกเขานั้นเป็นเพียงมนุษย์ต่างดาวหรือว่ามนุษย์อวกาศ และพวกเขาก็ได้ชี้นำมนุษยชาตินั้นมาเป็นเวลาหลายพันปีแล้ว ตอนนี้ชาวอาร์คทูเรียนนั้นได้กลับมายังโลก โดยพวกเขานั้นตั้งใจที่จะยกระดับมนุษยชาตินั้นให้สูงขึ้น และมนุษยชาตินั้นก็พร้อมสำหรับมันอยู่แล้ว เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลกติก อาโฮออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day